การลบเมทริกซ์นะคะสามารถทำได้กับเมทริกซ์ที่มีขนาดเดียวกันนะคะก็จะเหมือนกับการบวกเมทริกซ์นะคะ คือให้นำสมาชิกตำแหน่งเดียวกันของแต่ละเมทริกซ์นะคะมาลบกันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง นะคะตัวอย่างที่1แล้วก็ ให้ A เท่ากับ -1 0 2 3 4 -5 นะคะ และ B เท่ากับ1 9 4 8 -2 0นะคะ จงหา A ลบ B จะเห็นว่าทั้ง2เมทริกซ์นี้นะคะเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากันนะคะเราก็จะนำสมาชิกตำแหน่งเดียวกันนะคะมาลบกัน วิธีทำก็จะได้เป็น A ลบ B แล้วก็ เขียนโจทย์ไปก่อนนะคะก็จะเป็น -1 0 2 3 4 -5 แล้วก็ลบด้วย1 9 4 8 -2 0แบบนี้นะคะ ก็ตำแหน่งเดียวกันลบกันนะคะตัวนี้กับตัวนี้ก็จะเป็น -1 -1 นะคะแล้วก็0 -9 2 -4 3 -8 4 ลบ -2 -5 -0แบบนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ -1 กับ -1 ก็เป็น -2 นะคะ0 -9 ก็เป็น -9 2 -4 ก็เป็น -2 นะคะ3 -8 ก็เป็น -5 4 ลบ -2 ก็เป็น4บวก2เป็น6นะคะ -5 -0 ก็เป็น -5 แบบนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่าง ที่2กันนะคะ แล้วก็ให้ A เท่ากับ1 2 0 -4 9 3และ B เท่ากับ4 4 1 -9 2 3แบบนี้นะคะ จงหา 2a ลบ b นะคะ วิธีทำเราก็เขียนโจทย์ก่อนนะคะก็จะเป็น 2a ลบ b ก็จะได้เท่ากับ 2 คูณกับ a ลบ4 9 3แบบนี้นะคะแล้วก็ลบด้วย b 4 4 1 ลบ9 2 3 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เราก็นำ2เข้าไปคูณนะคะ 2 1 2 2 2 0 2คูณลบ4 2คูณ9 แล้วก็2คูณ3นะคะ ตัวนี้ก็เขียนลงไปก่อนนะคะ 4 4 1 ลบ9 2 3 เรามาหาเมทริกซ์ข้างหน้าก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับนี่ก็คือ 2 4 0 ลบ8 18 แล้วก็6นะคะ แล้วก็ลบด้วย 4 4 1 ลบ9 2 3นะ ทีนี้เราก็นำตำแหน่งเดียวกันลบกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ2ลบ4 4ลบ4 0ลบ1นะคะ ลบ8ลบลบ9นะคะ 18ลบ2นะคะ แล้วก็ตัวนี้6ลบ3นะคะ ก็จะได้2ลบ4เหลือลบ2นะคะ4ลบ4เหลือ0นะคะ0ลบ1เหลือลบ1นะคะ ลบ8ลบลบ9ก็เป็นลบ8บวก9นะคะ ก็จะมีค่าเป็น1นะคะ18ลบ2เหลือ16นะคะ แล้วก็6ลบ3ก็เหลือ3แบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างที่3กันนะคะ ให้ A เท่ากับ1 0ลบ2ลบ3นะคะ และ B เท่ากับ4 4ลบ9 2นะคะ จงหา 3a ลบ 2b วิธีทำเราก็เขียนโจทย์กันนะคะ 3a ลบ 2b ก็จะเท่ากับ3คูณ a 1 0ลบ2ลบ3ลบ 2b 4 4ลบ9 2นะคะ แล้วก็เอา3เข้าไปคูณนะคะ ก็จะเป็น3คูณ1 3คูณ0 3คูณลบ2 3คูณลบ3นะคะ แล้วก็ลบด้วย2คูณ4 2คูณ4 2คูณลบ9แล้วก็2คูณ2แบบนี้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ3 0ลบ6ลบ9นะคะ แล้วก็ลบด้วย2 4เป็น8 2 4เป็น8 2คูณลบ9เป็นลบ18แล้วก็2 2เป็น4นะคะ ทีนี้ก็นำตำแหน่งเดียวกันลบกันนะคะ ก็จะเป็น3ลบ8ตรงนี้ก็จะเป็น0ลบ8ตรงนี้ก็จะเป็นลบ6ลบลบ18ตรงนี้ก็จะเป็นลบ9กับลบ4นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ5ตรงนี้ก็เป็น ลบ8ตรงนี้ก็เป็นลบ6บวก18ก็เป็น12นะคะ ตรงนี้ก็ลบ9ลบ4ก็เป็นลบ13นะคะ